สวัสดีครับวันนี้พี่อาร์ตเข้ามาใช้บริการที่ร้าน Motion Garage
ก็วันนี้เอา 420D ครับ F32 สุดท้ายโดนป้ายยาครับ ให้จูนเกียร์ก่อน เพราะว่าแกบอกว่าไปลองดู feeling ก่อน แล้วค่อยกลับมาจูน stage ไหนค่อยว่ากัน
เพิ่มความแรง ในพื้นฐานเดิมของรถ BMW ที่เป็นเครื่องดีเซลเนี่ย 420 ดีเซลเนี่ยจริงๆมันก็แรงนะแต่ว่าเราอาจจะยังใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพพี่อาร์ตลองจูนเกียร์ก่อนไหมถ้าจูนเกียร์แล้วพี่อาร์ตจะได้รู้สึกว่าเฮ้ย เราได้ใช้สมรรถนะได้เต็มที่แล้วต่อไปเราค่อยมา step เพิ่มขึ้น
ตัดสินใจจูนเกียร์ไปก่อนครับวันนี้ ลองดูว่ามันจะมีความแตกต่างกันขนาดไหนบ้าง เพราะว่าผมเองเนี่ยตั้งแต่ทำรถยุโรปมาเนี่ยก็ยังไม่เคยจูนเกียร์อันนี้คันแรกเลย อย่างที่บอกมันกระชับกว่า มันตอบสนองแล้วมัน feeling คือพอเรากดไปเป็นโหมด sport sport plus แต่ความดิบความมันความเร้าที่เราต้องการที่ออกจากตัวรถเนี่ย
กระแทกกระทันเวลาโหมด Sport Plus
มันได้ดังใจเลยอะมันได้ดังใจเลยใช่ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เลือกมาทำที่ Motion นะครับ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มเนี่ยตั้งแต่ยุคก่อนสมัยนู้นเนี่ยมีคนจูนอยู่ ไม่เยอะมาก เราก็เข้ามาใช้บริการที่
ครับ
Motion
ครับ
ประทับใจกับไฟล์ที่ได้รถ character รถที่ได้ คือจูนทีแล้วจบอะแล้วปัญหาไม่มีเดินเบาแล้วหอบคือโอเคมากๆก็คือจบ แต่ที่ชอบกว่านั้นคือหลังการขาย รถที่ทำไปแล้ว ต่อให้เราขายไป เจ้าของใหม่เขาเอากลับมาแวะเข้ามา Motion ปุ๊บเขามีระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยผมชอบมากเนี่ยรถ Motion จูนไปเดี๋ยวผมดูแลต่อให้ คืออย่างผมเองเนี่ยที่ทำ YouTube ก็คือค่อนข้างสบายใจ เวลาเราส่งต่อให้กับ FC ที่เอาไปดูแลต่อ
ยังไงก็ขอบคุณที่เลือก Motion Garage นะครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ